สวัสดีค่ะทุกๆท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องอ่านดวงสไตล์ตั๊กแตน ช่องที่จะทำให้การดูดวงไม่เครียดอีกต่อไป และได้รับกำลังใจดีๆกลับไปในทุกๆวันนะคะ วันนี้จะพาทุกคนเข้าสู่หัวข้อ ปัญหาสุขภาพที่กำลังเจออยู่ในตอนนี้ต้องรักษาอย่างไรนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานให้ดีแล้วเลือกมา1ใบจาก1ทางซ้าย2ตรงกลางและ3ใบทางขวาสุดนะคะ พร้อมยัง 1 2 3 เรามาดูกันที่ผู้ที่เลือกหมายเลข1นะคะ ว่าปัญหาสุขภาพของผู้ที่เลือกหมายเลข1ที่กำลังเป็นอยู่ในตอนนี้ ต้องรักษาอย่างไรนะคะ เรามาดูกันว่าองค์เทพราฟาเอล จะบอกว่าอะไรนะคะ ขอให้คุณนะคะกล้าที่จะไว้ใจนะคะ แล้วก็ มีความเชื่อ และศรัทธาในตัวพระองค์นะคะ ในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือด้วยก็ได้นะ ขอให้ท่านนะคะช่วยปลดปล่อยความกลัวความเครียดความวิตกกังวลต่างๆออกไปนะคะ และขอให้ท่านช่วยชี้นำทาง ให้คุณได้เจอหมอที่ดี ยาที่ดี หรือแนวทางความรู้การรักษาที่ดีเพิ่มขึ้นนะคะ เรามาดูกันต่อว่า ท่านจะบอกอะไรเพิ่มเติมอีกนะคะ นอกจากตรงนี้แล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าปัญหา ความเครียดหรือปัญหาสุขภาพของคุณที่กำลังเจออยู่ในตอนนี้เนี่ยมันเกิดจากอะไรกันแน่ นะ มันเกิดจากการที่คุณ เลือกกินอาหารนะคะ เกิดจากการกินอาหารของคุณ หรือทานอะไรที่ ไม่เหมาะสมกับร่างกายเข้าไปนะคะ ดังนั้นแล้วดูแลโภชนาการอาหารของคุณให้ดีนะ ว่าคุณควรที่จะ กินอะไร และ อะไรที่ไม่เหมาะสมกับร่างกายของคุณนะคะ กินอาหารที่ดีมีประโยชน์ เขาเรียกกันว่าอาหารเป็นยานะคะ ดังนั้นแล้วก็ ขอให้ดูแลสุขภาพโภชนาการการกินที่ดีของคุณไว้นะ จะช่วยเสริมให้ปัญหาสุขภาพของคุณที่เป็นอยู่ตอนนี้เนี่ย ดีขึ้นได้นะคะแล้วเรามาดูกันต่อว่าท่านจะบอกอะไรอีก เห็นไหมคะ มีการให้ควบคุมอาหารเนาะดังนั้นแล้วเนี่ยปัญหาสาเหตุมาจากการกินก็ต้องควบคุมการกินให้ดีนะคะ ให้อยู่ในช่วงเวลาที่เหมาะสม หากคุณเป็นเกี่ยวกับกรดไหลย้อน หรือเป็นโรคอะไรที่เกี่ยวกับกระเพาะ อาหารทางเดิน อาหารลำไส้แบบนี้นะคะ มันจะทำให้คุณ มี การที่จะต้องแบบฟื้นฟูระบบเผาผลาญของคุณใหม่ด้วย ระบบทางเดินอาหารระบบย่อย ดังนั้นแล้วเนี่ยการควบคุมอาหารดูแลโภชนาการตัวเองให้ดี ลดของหวานของมันของเค็มของที่มีรสจัดนะคะ แล้วลุกขึ้นมาออกกำลังกายนะ จะช่วยให้ปัญหาสุขภาพของคุณที่เจออยู่ในตอนนี้นะคะ ดีขึ้นได้อย่างแน่นอนนะคะ ดังนั้นแล้วเรามาดูกันว่านอกจากองค์เทพ ราฟาเอลจะ ช่วยแนะนำคุณในเรื่องการกินโภชนาการอาหารในเรื่องสุขภาพแล้วเนี่ย องค์ เทวทูต มิคาเอลนะคะ ต้องการที่จะช่วยเสริมพลังอะไรให้คุณหรือแนะนำอะไรให้ผู้ที่เลือกหมายเลข1เพิ่มเติมในเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพในวันนี้นะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะคะ คุณจะได้รับการปกป้องจากท่านเสมอนะคะ ไม่ต้องหวั่นวิตกว่าโรคของคุณจะไม่หายเนาะท่านจะคอยช่วยเหลือ ทั้งสองพระองค์เนี่ยจะช่วยเหลือและคอยนำทางให้คุณอยู่ตลอด ในเรื่องที่ เดินออกนอกลู่นอกทางจากการที่จะต้องทำให้สุขภาพของคุณหายและแข็งแรงนะคะ ในเรื่องเกี่ยวกับปัญหาของคุณที่กำลังเป็นอยู่นะ ดังนั้นแล้ว ขอให้คุณตั้งมั่นตั้งใจนะคะ ก้าวไปต่อนะคะ อย่ากลัวเนาะเพราะว่า คุณอาจจะมีความวิตกกังวล หรือความกลัวว่าคุณจะไม่หายนะคะ เหมือนกับไพ่ใบแรกขององค์เทพราฟาเอลบอกคุณนะ ว่าขอให้มอบ ความกลัวความวิตกกังวลทั้งหลายนะคะ ไว้ที่ในมือของพระองค์ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือนะ ไม่ว่าจะเป็น องค์ไหนนะคะ ท่านคอยดูแลรักษาและปกป้องคุณอยู่เสมอนะคะไม่ต้องกลัวว่าจะไม่หาย คุณหายแน่นอนขอแค่คุณต้องมีวินัยในตัวเอง กล้าที่จะเชื่อมั่น แล้วก็ มุ่งมั่นในการ รักษาต่อไปนะคะ อ่ะใบสุดท้ายที่ท่านจะบอกคุณนะคะ บอกว่าขอให้คุณ ป้องกันตัวเองออกไปจากสิ่งที่มันไม่ดีนะคะ หยุดดราม่าหยุดวิตกกังวลนะ ท่านช่วยเหลือคุณได้เสมอเมื่อไหร่ที่คุณ เลิกดราม่า หยุดเครียดหยุดวิตกกังวลได้แล้วเนี่ย คุณจะเห็นทางสว่างของคุณในการที่จะทำให้สุขภาพของคุณดีขึ้นได้อย่างไวมากขึ้นนะคะ ยังไงก็ขอให้ผู้ที่เลือกหมายเลข1มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ แล้ว เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เรามาต่อกันที่ผู้ที่เลือกหมายเลข2นะคะ ว่าปัญหาสุขภาพของคุณที่ กำลังเป็นอยู่ในตอนนี้ต้องรักษาอย่างไรนะคะ เรามาดูกันว่าองค์เทพ ราฟาเอล บอกคุณว่าอย่างไรนะคะ ฟึ น่ท่านบอกว่า ขอให้คุณนะคะ หัวเราะให้เยอะๆ การหัวเราะคือยารักษาที่ดีที่สุดสำหรับคุณ แสดงว่าในช่วงนี้เนี่ยคุณเป็นคนที่ยิ้มยาก มีเรื่องเครียดเยอะ มีความคิดมากวิตกกังวลจนเผลอลืม การยิ้มการหัวเราะ ไปเนาะบางทีการเครียดมากๆ หรือทำอะไรอยู่ในเรื่องเดิมๆดราม่าเยอะๆทำให้ตัวเองไม่มีความสุขได้นะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยท่านก็เลยบอกว่าให้คุณหัวเราะยิ้มเยอะๆนะคะ เนี่ยคือยาที่ดีที่สุดในการรักษาโรคของคุณ ดังนั้นแล้วอย่าดราม่ากับชีวิตตัวเองให้มากนะคะ อย่าดราม่ากับตามคนรอบข้าง มากจนเกินไปนะคะ เรามาดูกันอีกว่าไหนดูซิว่าอะไรที่เป็นต้นเหตุทำให้คุณต้อง มีความหัวเราะให้เยอะๆอย่างนี้นะคะ เรามาดูกันว่าองค์เทพราฟาเอลจะบอกว่าต้นเหตุการป่วยของคุณจากอะไร นะ เห็นไหมคะ สิ่งหนึ่งก็คือคุณไม่ได้มีความสมดุล กับร่างกายของคุณเองนะคะ เกิดจากความเครียดความไม่สงบสุขภายในจิตใจข้างในนะคะ ไม่รู้ว่าคุณกำลังเจอปัญหาภายนอกเรื่องอะไรนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยหากคุณมี ความสงบสุขภายในใจเมื่อไหร่นะคะ และบริหาร ความรู้สึกตัวเองได้มีสติรู้เท่าทันเรื่องที่กำลังเจออยู่นะคะ โดยการที่คุณนั่งสมาธิ หรือฝึกจิตของคุณให้นิ่งนะคะ แล้วคุณน่ะจะป้องกัน เรื่องราวที่ เข้ามากระทบจิตใจคุณข้างในจนทำให้คุณเป็นปัญหาได้ค่ะ ง่ายขึ้น คุณจะวางได้ไวขึ้นนะคะ และเรามาดูซิว่าท่านจะแนะนำคุณว่าอย่างไรต่อไปนะคะ ผู้ที่เลือกหมายเลข2อย่าลืมยิ้มเยอะๆยิ้มเยอะๆมีความสุข กับชีวิตในแต่ละวันมองปัญหาทุกอย่างให้เป็นเรื่องเล็กๆนะคะ อย่าให้มองเขาเป็นก้อนกรวดต้องมองให้เขาเป็นเม็ดทรายนะคะอ่ะเห็นไหม ใบนี้ท่านก็ยังบอกคุณอีกว่าให้คุณนะคะ กล้าที่จะลุกขึ้นมา motivate สร้างพลังใจให้ตัวเองนะคะ ท่านอยู่ข้างๆคุณเสมอนะคะ แล้วคุณมีความเข้มแข็ง คุณมีความอ่อนโยน คุณมีความแข็งแกร่งในตัวเองค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลย ดังนั้นแล้วเนี่ย คุณต้องดูแลตัวเอง ให้เข้มแข็งแข็งแกร่ง และ มีความสุขให้เยอะๆมากๆเลยนะคะ มั่นใจในตัวเองนะคะว่าไม่มีอะไรทำลายสุขภาพของคุณได้นอกจากความเครียดของตัวเอง และความอ่อนแอของตัวเองเท่านั้นนะคะ ผู้ที่เลือกหมายเลข2ดังนั้นแล้วเนี่ย มัน ทำใจสบายๆสงบๆยิ้มให้ได้ทุกวัน หัวเราะให้ได้ทุกวันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า นอกจากองค์เทพราฟาเอลจะแนะนำคุณในเรื่องสุขภาพในแบบนี้แล้วเนี่ย องค์เทพ มิคาเอลนะคะ จะแนะนำเรื่องสุขภาพให้ผู้ที่เลือกหมายเลข2อย่างไรนะคะ ท่านบอกคุณว่า ขอให้ยกโทษให้ตัวเองนะคะ ทุกอย่างที่คุณทำเนี่ยมันจบไปแล้วนะคะ และไม่มีอะไรที่มันผิด เนาะ มันอาจจะผิดพลาดได้ แต่ไม่ได้หมายความว่ามันจะแก้ไขไม่ได้ในอนาคตและในปัจจุบันนะคะ ดังนั้นแล้วอดีตก็คืออดีตนะ คุณไม่ต้องมาเก็บไปคิดไปเครียดว่า คุณเคยทำอะไรที่มันผิดพลาดมา คุณเคยเดินทางเส้นไหนผิดมานะคะ ไม่ว่าอย่างไร คุณแก้ไขมันได้เสมอ ปลดปล่อยความโกรธความเกลียด ความรู้สึกไม่ดีต่างๆ ออกไปเลยนะคะ เลิกโทษตัวเองในทุกๆอย่างนะ แล้วคุณจะมีความสุขในชีวิตมากขึ้น และสุขภาพคุณจะดีขึ้นมากๆนะ ใบต่อมาที่ท่านจะบอกคุณคือ คุณมีความ รักความอ่อนโยนที่น่ารักในตัวเองเยอะมากๆนะคะ และคุณคู่ควรที่จะได้รับความรักความอ่อนโยนที่ดี ดังนั้นแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ คุณต้องอ่อนโยนกับตัวเองให้เป็นในเรื่องสุขภาพ ในเรื่องเกี่ยวกับความเครียดและความรู้สึกของตัวเองนะคะ อย่างนั้นแล้วขอให้คุณกล้าที่จะรักตัวเองให้มากขึ้น และมองคนอื่น ด้วยความเมตตาที่มากขึ้นกว่าเดิมนะคะ ใบสุดท้ายที่ท่านจะบอกคุณนะคะ ป้องกันตัวเองนะคะ จากสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายที่จะเข้ามา เนาะ กล้าที่จะอธิษฐานขอพรต่อ องค์เทพมิคาเอล หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือนะคะ ให้คอยปกป้องคุ้มครองในเรื่องสุขภาพ ให้ตัวคุณให้กับคนที่คุณรัก กล้าที่จะเอ่ยชื่อขอนะคะ ไม่ว่าอย่างไรท่านทั้งสอง ทั้งเทวทูตราฟาเอล และองค์เทวทูตมิคาเอลอยู่ข้างๆคุณเสมอ นะคะ ผู้ที่เลือกหมายเลข2ดังนั้นแล้วนะ ลองหมั่นทำสมาธิมีจิตใจที่สงบนะคะ และขอให้ผู้ที่เลือกหมายเลข2มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เรามาต่อกันที่ผู้ที่เลือกหมายเลข3นะคะ ว่าปัญหาสุขภาพของคุณที่กำลังเจออยู่ในขณะนี้ จะต้องรักษาอย่างไรนะคะ เรามาดูกันว่าผู้ที่เลือกหมายเลข3องค์เทวทูตราฟาเอลต้องการบอกอะไรกับผู้ที่เลือกหมายเลข3นะคะ ท่านต้องการบอกคุณว่าขอให้คุณ ศึกษาการแพทย์ทางเลือกไว้บ้างนะคะ ไม่ว่าคุณตอนนี้คุณกำลังรักษาด้วยวิธีอะไรอยู่ อาจจะเป็นการแพทย์ของปัจจุบัน ก็ขอให้ศึกษา แนวทางการรักษาเรื่องอื่นเพิ่มด้วยนะคะ การแพทย์ทางเลือกเช่นแพทย์แผนไทย แพทย์โฮโมพาธี หรือแพทย์แผนจีน ศาสตร์บำบัดอย่างอื่นที่จะทำให้คุณ เหมาะ สมในการที่จะรักษาในเรื่องราวที่คุณกำลังเป็นอยู่ได้นะคะ ลองค้นคว้าหาความรู้เพิ่มเติมให้ดีนะคะ หรือคุณตั้งใจที่จะรักษาจริงๆ เดี๋ยวคุณจะได้รับสัญญาณบางอย่างจากการที่ คุณตั้งใจที่จะรักษานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า สาเหตุ ของ โรคที่คุณเป็นหรือปัญหาสุขภาพที่คุณกำลังเป็นอยู่ในตอนนี้นะ เกิดจากอะไรนะคะ ตอนนี้ปัญหาสุขภาพของคุณนะคะเหมือนคุณอยู่ในช่วงระหว่างพักฟื้น ในช่วงระหว่างฟื้นฟู พละกำลังบางอย่างนะคะหากคุณเป็นสายฮีลลิ่งหรือว่าคุณได้รับการผ่าตัดบางอย่างมานะคุณก็จะต้องมีการฟื้นฟูพลังงานตัวเองฟื้นฟูสุขภาพร่างกายของคุณนะคะ ถามว่าหายได้ไหมท่านบอกแล้วนะคะว่าหายได้เนาะแต่คุณต้องมี การช่วยเหลือหรือแพทย์ทางเลือกบางอย่างเครื่องมืออุปกรณ์เสริมบางอย่างเข้ามาถึงจะทำให้คุณ หายได้มากขึ้นนะคะดังนั้นแล้วอย่ารักษาด้วยวิธีเดิมอย่างเดียวนะคะศึกษาแพทย์ทางเลือกเพิ่มขึ้นนะคะจะช่วยให้คุณสามารถฟื้นฟูร่างกายได้มากขึ้นแล้วเรามาดูกันต่อว่าท่านจะแนะนำ นอกจากว่ามีการแพทย์ทางเลือกแล้วคุณจะต้องแบบว่าไปในจุดไหนอีกนะคะ ถ้าคุณ มีการผ่าตัดหรือได้รับอุบัติเหตุกระทบกระเทือนอะไรบางอย่างมานะคะการที่จะต้องกายภาพออกกำลังกายในรูปแบบที่เหมาะสม จะช่วยให้คุณมีพละกำลังที่แข็งแรงมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์มากขึ้นนะคะหากคุณเป็นสายฮีลลิ่งหรือสายดูแล บำบัดคนอื่นนะคะการออกกำลังกายจะช่วยให้คุณเสริม พลังงานเสริมทักษะบางอย่างกล้ามเนื้อ และช่วยขับไล่พลังงานไม่ดีออกไปจากตัวคุณได้ด้วยนะคะคุณจะมีสุขภาพที่แข็งแรงมากขึ้นจากการที่คุณ ดูแลร่างกายตัวเองให้มีพลังแข็งแกร่งเสริมสร้างกล้ามเนื้อขึ้นมาให้สมบูรณ์ ให้พร้อมที่จะเผชิญสภาวะทุกอย่างที่ เรียกว่าอะไร ต้องทำงานอย่างเหนื่อยและหนักหน่วงนะคะ เรามาดูกันต่อว่าองค์เทวทูต มิคาเอลนะคะต้องการแนะนำอะไรผู้ที่เลือกหมายเลข 3 เพิ่มเติมเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพของคุณบ้าง นะคะ ใบแรกนะคะ ตัดสินใจตัวเองนะคะ ให้มีความสุขได้แล้วนะคะเลิกที่จะจมปักอยู่ในเรื่อง เดิมๆหรือ ปัญหาสุขภาพของคุณที่เป็นอยู่ในตอนนี้นะมันอาจจะต้องใช้เวลานานในการรักษานะคะกล้าที่จะอนุญาตให้ตัวเองมีความสุขนะคะมองว่าบางทีมันเป็นเรื่องราวเล็กๆที่มันเป็นแค่ช่วงเวลาเดียวของชีวิต นะและเดี๋ยวคุณก็จะก้าวข้ามผ่านมันไปนะคะ ท่านก็บอกว่าทุกคนมีความสุขได้คุณก็ต้องกล้ามีความสุขได้ นะคะ หมั่นสวดมนต์ภาวนาตั้งจิตอธิษฐานนะคะ ให้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือให้องค์เทพมิคาเอลหรือองค์เทพราฟาเอลช่วยมอบพลังงานดีๆสิ่งดีๆเข้ามาให้คุณฟื้นพลังงานได้ดีและ ให้คุณฟื้นฟูสุขภาพร่างกายได้ไวขึ้นนะคะ การตั้งจิตที่ดีและมีสมาธิ นะจะช่วยทำให้คุณมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ได้ หลังจากที่คุณล้างพลังงานที่ไม่ดีของคุณออกไปแล้วนะคะ ขอให้มีความเชื่อ และศรัทธาอย่างมั่นคงและแน่วแน่นะคะคุณต้องเชื่อว่าตัวคุณสามารถหายได้คุณต้องเชื่อว่า สิ่งที่คุณ กำลังเจออยู่เนี่ย มันไม่ใช่ว่ารักษาไม่หายคุณสามารถรักษาหายได้คุณต้องเชื่อว่ามีทางที่จะทำให้คุณ หายดีกลับมาเป็นปกติไม่ว่าจะเจอความยากในรูปแบบไหนคือบททดสอบของคุณในความตั้งใจที่คุณอยากจะหายจริงๆหรือเปล่านะคะผู้ที่เลือกหมายเลข3นะไม่ว่าจะยังไงขอให้คุณมีความอดทนเข้มแข็ง และกล้าหาญ ไม่ว่าจะเป็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ไหนที่คุณนับถือและองค์เทวทูต มิคาเอลหรือราฟาเอลท่านทั้งสองพระองค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือทุกพระองค์คอยช่วยเหลือคุณอยู่เสมอนะคะกล้าที่จะอธิษฐานกล้าที่จะศรัทธาและมุ่งมั่นตั้งใจ อนุญาตให้ตัวเองมีความสุขดึงดูดพลังงานดีๆเข้ามาแล้วสุขภาพร่างกายของคุณจะแข็งแรงสมบูรณ์ได้เหมือนเดิมนะคะยังไงก็ขอให้คุณ ฟื้นตัวไวๆและหายวันหายคืน เจอกันใหม่ใน คลิปหน้านะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ